สวัสดีค่ะ พบกับรายการพระไตรปิฎกใกล้ตัวนะคะ ในวันนี้ช่วงสนทนาธรรม เราจะสนทนาถึงเรื่องเหตุเกิดของพระพุทธศาสนา และพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสรู้แล้ว ได้ทรงสั่งสอนอะไรบ้างนะคะ ดังเช่นเคยค่ะ วันนี้ดิฉันอยู่กับอาจารย์ดิษกฤต สาสนเวชค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
กราบขอบพระคุณอาจารย์ที่เมตตาสละเวลามาสนทนาธรรมในวันนี้นะคะ
ยินดีครับ
อาจารย์คะ อยากเรียนถามอาจารย์ว่าโลกปัจจุบันที่มีพระพุทธศาสนาสืบทอดกันอยู่ถึงทุกวันนี้ เหตุเกิดอะไรที่ทำให้พระพุทธศาสนาเกิดขึ้นคะ
ครับ เหตุเกิดของพระพุทธศาสนาคือการที่เจ้าชายสิทธัตถะ ทรงตัดสินพระทัย ออกมาพิเนศกรม ออกบวชเพื่อดับกิเลสทั้งหลาย ในพรรษา 29 ของพระองค์ ได้ทรงตัดสินพระทัย ออกมาพิเนศกรม ต่อแต่นั้นได้เสด็จเข้าไปหาอาลาลดาบส ได้ฟังปฏิปทาอากินจัญญาจตนะ เข้าถึงอารมณ์กรรมฐาน ที่ไม่มีสิ่งทั้งปวงเป็นอารมณ์ ทรงรู้ว่า ไม่ใช่ทางหลุดพ้นอย่างแท้จริง แล้วเสด็จเข้าไปหาอุทกดาบส ได้ฟังอากินจัญญาจตนะ การกำหนดฌานจิตที่ไม่มี สิ่งใดเป็นอารมณ์ อันเป็นเนวสัญญานาสัญญาจตนะมีก็ไม่ใช่ไม่มีก็ไม่ใช่ แม้นั้นก็ทรงรู้ว่าไม่ใช่ความดับทุกข์อย่างแท้จริง จึงทรงหลีกออกไป แล้วทรงแสวงหาโดยทางผิดคือทุกขกริยา ทรงทรมานตนอันยิ่ง ที่เปรียบว่า บุคคลทั่วไปที่ไม่ใช่พระโพธิสัตว์ที่จะได้ตรัสรู้ ถ้ากระทำตนให้มีความทุกข์ ในขั้นนั้น จะถึงความสิ้นชีวิตได้ แต่เพราะพระองค์เป็นผู้มีบารมีจักได้ตรัสรู้ ทำให้ทรงรู้ว่า ความทรมานตนเหล่านั้นไม่เป็นเหตุแห่งความพ้นทุกข์ ได้แต่สินพระทัยในการเสวยพระกระยาหาร ในวันนั้นเอง ทรงขึ้นสู่โพธิมณฑลโพธิบัลลังก์ ทรงกำจัดมารและเสนามารได้หมดสิ้น อาศัยสมาธิฌานที่ทรงบำเพ็ญบารมีมาที่ทรงกระทำมาเป็นบาท และทรงน้อมไปในปุพเพนิวาสานุสติญาณ ทรงระลึกชาติก่อนได้เป็นอันมากว่าในภพชาติก่อนนั้น พระองค์ ได้เสวยพระชาติเกิดเป็นผู้ที่ ดำรงอยู่ในภพภูมิใดๆ ตลอดกาลตามความปรารถนาที่จะทรงรู้ ในมัชฌิมยาม ทรงบรรลุทิพยจักษุจุตูปปาตญาณ เห็นจุติการตายอุบัติการเกิดของสัตว์ทั้งหลายที่เป็นไปเพราะกรรม ในปัจฉิมยาม ทรงกำหนดปฏิจจสมุปบาท ในฝ่ายอุปาทะ กิเลสกรรมวิบากอันเป็นเหตุให้เกิดและตายในสังสารวัฏ ทรงกำหนดปฏิจจสมุปบาทในฝ่ายนิโรธะ ทรงรู้ด้วยปัญญาของพระองค์อันเป็นจินตามยปัญญาว่า จะดับกิเลสกรรมวิบากได้ด้วยมรรคเมืองแปดเท่านั้น ต่อแต่นั้น ทรงกำหนดปฏิจจสมุปบาทด้วยวิปัสสนาญาณ และบรรลุมรรคสี่ผลสี่ ตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในเวลาใกล้รุ่ง นี่คือมูลเหตุที่พระพุทธศาสนา เกิดในกาลยุคนี้ ต่อแต่นั้นจึงทรงแสดงพระสัทธรรม สืบต่อมาครับ
การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าเกิดจากมูลเหตุอะไรคะอาจารย์
มูลเหตุที่แท้จริงคือพระบารมี30ประการ นับตั้งแต่ ถอยหลังจาก กัปนี้ไป สี่อสงไขยแสนมหากัป ในสมัยนั้นพระองค์เสวยพระชาติเป็นสุเมธดาบส ได้ออกบวชบรรลุอภิญญาอันเป็นโลกิยะทั้งห้า ดำรงอยู่ในสมาบัติ ต่อมาทรงออกจากสมาบัตินั้น แล้วรู้ข่าวว่ามีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอุบัติ และกำลัง เสด็จดำเนินไปเพื่อโปรดสัตว์ทั้งหลาย พระองค์ เกิดความดำริว่า ถ้าเราจักดับกิเลสประหารกิเลส ก็จะเป็นไปได้โดยไม่ยากในวันนี้ คือจะสำเร็จเป็นพระอรหันตสาวกของพระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่พระองค์เป็นพระมหาบุรุษยังทรงมีฉันทะต่อพระสัพพยุตญาณ จึงตัดสินพระทัยว่า เรา ข้ามฝั่งแล้วจะให้เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายข้ามไปด้วย เราจักตัดกระแสสังสารวัฏแล้วขึ้นสู่ธรรมนาวา จักให้เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายข้ามไปด้วย จึงทรงตัดสินพระทัย ทรงตั้งใจสละชีวิตให้พระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้ากับภิกษุทั้งหลายเหยียบข้ามตนไป นั้นเป็นมูลเหตุที่ทำให้ ความเป็นพระโพธิสัตว์ถึงความเป็นนิยตะ คือแน่นอนเพราะได้ทรงตั้งใจสละชีวิต ถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต่อแต่นั้น ทรงพิจารณาด้วยปัญญา จึงทรงเห็นว่า เหตุ ที่จะทำให้เป็นพระพุทธเจ้านั้น มี10ประการคือ ทานบารมีเป็นข้อ1ศีลบารมีเป็นข้อ2เนกขัมมะบารมีเป็นข้อ3ปัญญาบารมีเป็นข้อ4วิริยะบารมีเป็นข้อ5ขันติบารมีเป็นข้อ6สัจจะบารมีเป็นข้อ7อธิษฐานบารมีเป็นข้อ8เมตตาบารมีเป็นข้อ9อุเบกขาบารมีเป็นข้อ10ทรงใคร่ครวญและทรงรู้ว่า จงกระทำให้มั่นก่อน จงถึงความเป็นผู้บำเพ็ญทานบารมี จงให้ทานแก่ยาจก แก่ผู้สูงส่ง แม้ปานกลาง จักได้บรรลุพระโพธิญาณอันอุดม จงรักษาศีลให้บริบูรณ์ จงรักษาศีลไว้ทุกเมื่อ จงเห็นภพชาติทั้งหลายเหมือนเรือนจำ มุ่งออกจากภพชาติทั้งหลาย จงเป็นผู้ไต่ถามผู้รู้ทั้งหลายตลอดกาลนาน ประคองความเพียรไว้มั่น อดทนต่อทั้งผู้นับถือและผู้ดูหมิ่น ไม่ออกนอกทางแห่งสัจจะทั้งหลาย อธิษฐานพระสัพพยุตญาณไว้มั่น เป็นผู้มีเมตตา ต่อผู้เกื้อกูลและไม่เกื้อกูลทั้งหลาย เป็นผู้วางอุเบกขาต่อสุขและทุกข์ทั้งปวง ทรงกระทำอธิการไว้ในพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ตลอดสี่อสงไขยแสนมหากัปด้วยบารมีว่า เราบริจาคตนของตน ผู้เสมอด้วยทานบารมีของเราไม่มี เราถูกแทงด้วยอาวุธก็ไม่มีความโกรธ นี่เป็นศีลบารมีของเรา เราสละราชสมบัติ ออกบวช นี้เป็นเนกขมะบารมีของเรา เราใช้ปัญญาใคร่ครวญให้สัตว์ทั้งหลายพ้นจากความทุกข์ นี้เป็นปัญญาบารมีของเรา ในท่ามกลางน้ำเราไม่เห็นฝั่ง เราไม่ละความเพียร นี้เป็นวิริยะบารมีของเรา แม้ถูกฟันด้วยอาวุธ เราไม่มีจิตโกรธ นี้เป็นขันติบารมีของเรา เราตามรักษาสัจจวาจา สละชีวิตปลดเปลื้องสัตว์ นี้เป็นสัจจะบารมีของเรา เราอธิษฐานสัพพยุตญาณไว้มั่น นี้เป็นอธิษฐานบารมีของเรา เราไม่สะดุ้งเพราะกำลังของเมตตาค้ำชูไว้ นี้เป็นเมตตาบารมีของเรา เราไม่คล้องอยู่ ในสุข ไม่ขัดเคืองในทุกข์นี้เป็นอุเบกขาบารมีของเรา ทรงกำหนดสรุปสโมทาน บารมีของพระองค์ว่า เหตุ แห่งการตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมพุทธญาณนั้น คือบารมี10อุปบารมี10ปรมัตถบารมี10ทรงบำเพ็ญในอธิกุศลเหล่านี้ อันเป็นบารมี แม้ทรงสละ อวัยวะเลือดเนื้อนั่นเป็นอุปบารมี แม้ยิ่งด้วยชีวิต ก็ทรงสละชีวิตได้ นั้นเป็นปรมัตถบารมี ทรงสรุปว่า ในการที่ตถาคต เป็นพระเจ้าสิวิราชผู้ประเสริฐ นั้นเป็นทานบารมี ในคราวที่ตถาคต เป็นพระเวสสันดรเป็นเวลามพราหมณ์นั้นเป็นทานอุปบารมี ในภพชาติที่เป็น พญาไก่ป่า ศีลวนาคราช พญากระต่าย นั้นเป็นทานปรมัตถบารมี ได้สละชีวิต ในภพชาติที่เป็นพญาวานร พญาช้างฉัตรทัน ช้างเลี้ยงดูมารดา นั้นเป็นศีลบารมี ในภพชาติที่เป็นจัมปยนาคราช ภูริทัตตนาคราช นั้นเป็นศีลอุปบารมี ในภพชาติที่เป็นสังฆปาลบัณฑิต นั้นเป็นศีลปรมัตถบารมี ทรงแสดงพุทธจริยาและบารมีเหล่านี้ไว้ พุทธบริษัทผู้ปรารถนาจะศึกษา เพื่อความมีศรัทธา เพื่อการมีความเพียร ต่อตถาคตนั้น เป็นความสมควร สามารถศึกษาได้ยิ่งขึ้นไปครับ
เราจะเห็นว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงบำเพ็ญเพียรมานานมากเพื่อจะได้รับการตรัสรู้ อยากเรียนถามอาจารย์คะว่าหลังจากพระพุทธองค์ทรงตรัสรู้แล้ว พระองค์ทรงสั่งสอนไว้อย่างไรคะ
ครับ จากการที่พระองค์ทรงบำเพ็ญบารมี30จนครบบริบูรณ์ ในการที่เสวยพระชาติเป็นพระเวสสันดร ต่อแต่นั้น ได้ปฏิสนธิในดุสิตภูมิ เพื่อรอการลงมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในภูมิมนุษย์ ในภพชาติสุดท้ายตามที่กล่าวว่าทรงออกมาพิเนศกรมออกบวช ในคืนสุดท้ายทรงบรรลุวิชาสามคือปุเพนิวาสานุสติญาณทิพจักขุญาณและอาสวัคยญาณ นี้เป็นเหตุแห่งความเป็นสัพพยูรู้สรรพสิ่ง และพระมหากรุณาธิคุณ ทรงมีใจกรุณา ปรารถนาให้สัตว์ทั้งหลาย พ้นออกจากกองทุกข์คือการเกิดและการตายในสังสารวัฏ ทรงแสดงกรรมและผลของกรรมว่าการกระทำด้วยกายวาจาใจทางดีก็ตามทางไม่ดีก็ตาม นั้นเป็นกรรม ความดีเป็นเหตุแห่งความสุข คือการเกิดในสุคติภูมิ การได้รับความสุขในภพชาติเหล่านั้นเหล่านั้น การกระทำบาปเป็นเหตุแห่งความทุกข์คือเกิดในอบายและประสบความทุกข์ นี้เรียกว่ากองทุกข์ คือการมีกิเลสการทำกรรมแล้วเกิดใหม่ เมื่อเกิดแล้วก็ยังคงมีกิเลสกระทำกรรมสืบต่อ แล้วเกิดในภพชาติต่อไปอีก นี่เรียกว่าทรงแสดงกรรมวิบาก ให้ผู้ฟังเกิดกรรมสกตาปัญญา รู้เห็นเข้าใจกรรมและผลของกรรม น้อมไปสู่สัมมาทิฏฐิคือ เห็นว่านี้เป็นทุกขสัจจะและสมุทัยสัจจะ ความเกิดความแก่ความเจ็บความตายนั้นเป็นทุกข์ กิเลสคืออวิชชาความไม่รู้ในอริยสัจสี่ และตัณหาคือ ความดิ้นรนความทะยานอยากแห่งจิตนั้นเป็นสมุทัย ตัณหานั้นเป็นสมุทัยสัจจะอย่างแท้จริง บุคคลต้องพ้นออกไปจากกิเลสจากกรรมจากวิบากเหล่านี้ ให้เข้าถึงสภาวธรรมชนิดหนึ่งที่พ้นออกไปจากการเกิดและการตาย สภาวธรรมนั้นมีอยู่ แต่ด้วยการเจริญอริยมรรค ให้เกิดสัมมาทิฏฐิปัญญาเห็นชอบไม่ยึดในอุปาทานขันธ์ห้าว่าเป็นตนเป็นของตน ให้เกิดสัมมาสังกัปปะ มีแต่ความดำริที่จะออก จากความติดเท่านั้น สัมมาวายามะ มีความเพียรมั่น สัมมาสติใจไม่เผลอเลยไป สัมมาสมาธิ จิตตั้งมั่นไม่ซัดสายไป จะถึงสัมมาญาณะคือเห็นอริยสัจสี่ กระทำกิจถูกคือพ้นทุกข์ดับสมุทัยประจักษ์นิโรธและองค์มรรคเจริญ อันเป็นปรมัตถสภาวะในใจ จะถึงนิพพานหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะและพ้นออกจากการเกิดและการตายได้ครับ
ในฐานะที่เราเป็นพุทธบริษัทค่ะอาจารย์ เมื่อเราได้เข้ามารู้ได้เข้ามาศึกษาพระธรรมแล้ว เราควรจะปฏิบัติตนอย่างไรเพื่อให้เรียกว่าสมควรแก่ธรรมคะ
ครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีพุทธจิตอย่างนี้ว่า เมื่อผลแห่งพระธรรมตกลง ขอปวงชนทั้งปวงจงไม่มีกิเลสอาสวะ แม้ผู้ที่เกิดได้ธรรมสุดท้ายภายหลังจงได้เป็นพระโสดาบัน ทรงหวังอย่างนี้ว่าเมื่อพระองค์ทรงแสดงอริยสัจสี่ทรงแสดงมรรคเมืองแปดแล้ว ขอให้ผู้ฟังทั้งหลายได้หลุดพ้น หรือได้ดวงตาเห็นธรรมเข้ากระแสโลกุตระได้ นี่คือพุทธจิตของพระองค์ แต่ ผู้ฟังจะหลุดพ้นได้ ก็ได้เส้นทางที่ทรงแนะนำว่า เธอทั้งหลาย จงเห็นความเกียจคร้านโดยความเป็นภัย จะพ้นจากการเกิดและการตาย จงเห็นการกระทำความเพียรเป็นความเกษม จะออกจากกองทุกข์ได้ จงปรารภความเพียรเถิด เธอทั้งหลายจงเห็นความวิวาทกันโดยความเป็นภัย จงเป็นผู้ไม่วิวาทกัน สมัครสมานสามัคคีต่อกัน เธอทั้งหลายจงเห็นความประมาทโดยความเป็นภัย เห็นความไม่ประมาท เป็นความเกษม จงเจริญอัฏฐังคิกมรรคคืออริยมรรคเมืองแปด นี้เป็นอนุสาสนีของตถาคต
ในวันนี้นะคะ นอกจากที่เราจะทราบเหตุเกิดของพระพุทธศาสนาแล้ว เรายังทราบว่าพระพุทธองค์ได้ทรงตรัสรู้แล้วสั่งสอนอะไรบ้าง และสามารถที่จะนำมาปฏิบัติเพื่อไปสู่ทางพ้นทุกข์ได้ ในวันนี้ดิฉันขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ ที่เมตตามาถ่ายทอด บอกกล่าว บอกสอนถ้อยคำของพระพุทธองค์ให้ได้ยินได้ฟังอยู่นะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ยินดีครับ